ค่ะวันนี้เรามาตามหา ผักปลังกันค่ะ จะนำยอดแล้วก็ดอกไปผัดนะคะ ค่ะนี้นี้ผักปลังนะคะกำลังแตกยอดค่ะอันนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราไปหา โอ้มีดอกด้วยค่ะ นี่ไงดอกผักปลัง นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะนำไปผัดนะคะดอกส่วนนี้ค่ะ นี่ค่ะไปดูจุดอื่นอีกนะคะว่ามีอีกไหมนะคะ ผักปลังเขาจะเป็นย่านค่ะนี่ย่านผักปลังนะคะ ส่วนนี้ดอก นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บดอกไปผัดกันแล้วก็ เก็บยอดด้วย ขยายพันธุ์โดย เมล็ดนะคะเมล็ดที่สุก ดูสิ อ่านี่ยอดมันค่ะ ค่อยตามมาดูนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ เราไปเก็บผักปังกันก่อน ยอดและดอกผักปลังค่ะ ยอด เดี๋ยวเราไปหั่นนะคะ ส่วนนี้ดอกผักปัง ไปผัดน้ำมันหอยกับกุ้ง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้พบกับ JennieKA Kitchen นะคะวันนี้จะทำเมนูผัดผักปลังกับกุ้งนะคะ ค่ะเอานำกระทะตั้งไฟนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นใส่กระเทียมสับลงไปผัด ค่ะกระเทียมหอมแล้วนะคะเราใส่กุ้งลงไปค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอย ตามด้วยน้ำตาล พอกุ้งสุกนะคะ ตามด้วยผัก ใส่ผักลงไปเลย ยอดผักปลังกับดอกผักปลังค่ะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูผัดผักปลังกุ้งนะคะ น่าทานไหมคะ เนื้อดอกผักปลังเนี่ยก็จะกรุบๆนะคะ ยอดส่วนยอดก็จะคล้ายๆผักบุ้งค่ะ แต่ว่าเขาจะมีความลื่นค่ะ ค่ะหากชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยเป็นกำลังใจกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ